กับเรียนท่าน ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู ที่ บึงพาดนะครับแล้วก็คณะครูส่วนใหญ่จะเป็นคณะครูนะมีทั้งเก่าทั้งใหม่แล้วก็มาส่ง ท่านผอท่านผอชื่อชื่อบึมนะชื่อเล่นชื่อบึม อาจจะเรียกยากหน่อยนะเด็กเรียกบึมมั่งแบมมั่งอะไรเบิ้ลมั่งอะไรนะชื่อจะยากหน่อยนะครูบึมก็ ผมเคย เป็นครูอยู่แหลมทองนะอยู่อำเภอตรอนหลายปีเหมือนกันอยู่แหลมทองแล้วก็มาอยู่ข่อยสูง แล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปอยู่บนอำเภอ ที่อำเภอสปอรับเรียน เคยมาเยี่ยมมาตรวจโรงเรียนที่นี่ครั้งนึงนะจำครั้งนึงตอนนั้นนี้ ทางท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนนะท่านกิตติคุณแยงจันทร์ท่านมีภารกิจนะก็ ไม่ได้มาส่งท่านผอแต่ผมเป็นอดีตนะเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนเพิ่งเกษียณไปเมื่อ ปีที่แล้วนะแล้วก็ มีความสนิทสนมแล้วก็เคยทำงานร่วมกับ ท่านผอสุภวิทย์นะท่านผอบึมท่านเป็นคนที่ใจดีนะบุคลิกเป็นคนใจดีผมว่าครูบึมเนี่ยไปอยู่ที่ไหนแกบอกผอผมจะเลือกโรงเรียนไหนดีบอกว่าอยู่โรงเรียนไหนก็อยู่ได้เพราะเราเป็นคนใจดีเขาเราเป็นคนมี ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วผมบอกว่าแนะนำ แนะนำครูบึมว่า งานที่สำคัญที่สุดเนี่ย อันดับหนึ่งเลยคืองานบุคลากร ถ้าบุคลากรไม่มีความสุขในการทำงาน ไม่มีแรงที่จะทำงานเนี่ยอะไรทุกอย่างมันก็ไม่ดี นะแต่บุคลากรเรามีกำลังใจ เรามี เรามีขวัญที่ดีนะแล้วก็ไม่มีปัญหาอย่างอื่นเลยเนี่ยการทำงานมันก็จะดีไปด้วยงานอื่นก็จะดีไปด้วย ผมสังเกตว่า โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนเล็กๆที่อยู่ในชุมชน แล้วก็มี ชุมชนให้การสนับสนุนเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพสูงนะผมสังเกตดูหลายๆโรงเรียนมีนักเรียนไม่เยอะหรอกแต่ว่าผล โอ เน็ต เอ็น ที อาร์ ที เนี่ยสูงกว่าระดับชาติ เพราะว่าใน ในความที่เราอยู่ในชุมชนแล้วก็มีการสนับสนุน กับโรงเรียนเนี้ยมันก็จะไปไปด้วยกันแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีนะก็อยากฝากคณะกรรมการศึกษาแล้วก็คุณครูทุกคนว่าตอนนี้ครูบึมก็หรือว่าผอ.บึมก็กำลังจะมาเรียนเรียนรู้วิธีการบริหารจัดการซึ่งท่านได้ผ่านบริหารมาหลาย หลายปีอยู่นะเพราะว่าได้รักษาการมาหลายที่แล้วก็ได้มีโอกาสได้ได้บริหารในงานต่างๆก็จะมีความรู้ความเข้าใจคิดว่าเขาจะนำประโยชน์มาให้ ประโยชน์มาให้กับโรงเรียนแต่ผมคิดว่า น่าจะอยู่หลายปีหน่อยนะน่าจะอยู่หลายปีหน่อยเพราะว่าดูแล้วเส้นทางก็เอาไม่ไกลเท่าไหร่แล้วก็คิดว่า ความสุขเท่านั้นอยู่ตรงไหนที่มีความสุขเท่านั้นที่จะทำให้เราอยู่นานแล้วก็พัฒนางานได้ อยากฝากทั้งกรรมการแล้วก็คณะครูด้วยแล้วก็วันนี้ทางทีมงานมาส่งกันก็มาให้กำลังใจแล้วก็คิดว่าครูบึมก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาโรงเรียนบึงพาดให้มีคุณภาพทัดเทียมที่อื่นเขาแล้วก็ได้ใช้ได้ใช้ความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการทำให้โรงเรียนบึงพาดเป็นโรงเรียนชั้นนำ นะก็ขออวยพรให้ครูบึมมีความสุขกับที่นี่แล้วก็มีกำลังที่จะพัฒนาในเรื่องงานต่างๆให้สำเร็จลุล่วงไปขอบคุณมากครับ
เดินทางมาให้กำลังใจ ท่านผอ.คนใหม่นะครับผอ.สุภวิทย์ทาต่อย ซึ่ง นับว่าเป็นสิ่งที่โชคดีนะครับของ โรงเรียนบ้านบึงพาดนะครับ ที่ได้ท่านผอ.คนใหม่ท่านนี้นะครับ คือท่านเคยอยู่ กับผมมาที่โรงเรียนวัดดอยแก้ว อำเภอเมืองอุตรดิตถ์นะครับ เขตหนึ่งเหมือนกัน ท่าน เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ เป็นคนทำงานนะครับ จากการที่อยู่กับผมมาเนี่ย พูดกันง่ายๆคือท่านเป็นเป็นมือทำงานของผมคนหนึ่ง นะครับท่านก็มีความ ก้าวหน้าในชีวิตราชการ ต่อไป ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ ผลงานที่เห็นเป็นประจักษ์คือ ทำให้นักเรียนสอบ เอ็น ที โอ เน็ต ที่ผ่านมานะครับอยู่ในอันดับแรกๆของเขตพื้นที่การศึกษานะครับ ก็ถือว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่ง ต่อไป โรงเรียนบ้านบึงพาดของเราก็คงจะได้รับการพัฒนา ทั้งในด้านวิชาการ นะครับในด้านพัฒนาอื่นๆรวมทั้งสิ่งแวดล้อม นะครับเดี๋ยวท่านคงจะเห็นเป็นที่ประจักษ์นะครับอันนี้ผมขอ ยืนยันว่าท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนทำงานคนหนึ่ง นะครับ และท่าน โชคดีนะครับท่านจบเอกภาษาอังกฤษ จบเอกบริหารการศึกษาแล้วก็จบปริญญาโท นะครับถือว่าโชคดีนะครับก็ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับท้ายนี้ก็คงจะขอ อำนวยพรให้ท่าน ทำงานประสบผลสำเร็จทำงานด้วยความสนุกนะครับ ยึดถือคณะกรรมการสถานศึกษาชุมชนผู้ปกครองเป็นหลักรวมทั้งคณะครู ซึ่งเป็นบุคลากรหลักของโรงเรียนนะครับขอให้มีความสำเร็จในชีวิตราชการ นะครับทำงานให้มีความสนุกครับขอสวัสดีครับ
กรรมการทุกท่านนะครับ แล้วก็ คณะที่มาส่งนะครับ จากโรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุนะครับวันนี้ผมก็รู้สึกยินดีนะครับ แล้วก็เป็นเกียรตินะครับที่ได้มา บรรจุนะครับ แต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับ ก็ มีความหวังนะครับว่าจะได้มาอยู่ ใกล้ๆบ้านนะครับ จะได้จะได้มีเวลานะครับพัฒนาสถานศึกษา แล้วก็มีเวลาให้กับครอบครัวอย่างเต็มที่นะครับ ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามานะครับ วันที่ห้านะครับ ก็ได้มาดูโรงเรียนนะครับครั้งแรกก็รู้สึกประทับใจนะครับ ในสถานที่แล้วก็ในตัว ในทีมงานของครูและบุคลากรทุกท่านนะครับ แล้วก็วันที่หกก็มาอีกนะครับ เมื่อวานก็มานะครับ <laughs> แสดงว่าอยากมาโรงเรียนแล้วครับ <laughs> ก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็ยินดีนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ คณะครูทุกท่านนะครับ ที่ได้จัดงานให้ในวันนี้นะครับ แล้วก็ ขอขอบคุณ คณะที่ติดตามมาส่งนะครับ จากโรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุแล้วก็น้องๆนะครับมีผอ.นะครับ ที่ได้บรรจุพร้อมกันนะครับผอ.เสาวลักษณ์นะครับ มาร่วมเป็นเกียรตินะครับ แล้วก็มีคุณครูจาก โรงเรียนวัดดอนสักนะครับ แล้วก็พี่ชัยดาบหักหนึ่งนะครับ มาร่วมเป็นกำลังใจนะครับ ก็สุดท้ายก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ ขอบคุณมากครับ
สายใยรักผูกพันเกษมสุขสันต์วันดี กลุ่มสายใยรักบรมธาตุแด่ ผู้อำนวยการสุภวิทย์ทาต่อ สารใจรักต่อด้วยอุดมการเฮยสายใยร่วมสืบสม บ่มไว้รักของเพื่อนนิยมชมชื่นผูกพันสู่สายใยให้แน่นแฟ้นแหนเหินเกษมสวงชื่นหน้าการงานยิ่งเฮยสุขสันต์ร่วมใจวานพี่น้อง วันคืนร่วมเคียงการเริงรื่นดีตรู่งามเกิดก้องเพื่อนพ้องสรรเสริญ ขอนำเรียนเรียงความรำนำถ้อย เป็นบทร้อยเรียงกรพรประสานในโอกาสมุทิตาครูอาจารย์เคยร่วมงานวานรำลึกนึกถึงกัน นับตั้งแต่ก้าวมาสู่ครูคนหนึ่ง เคยได้พึ่งทำกิจการงานสร้างสรรค์ ได้เรียนรู้ร่วมปรึกษากันและกัน ร่วมประสานหนุนนำทำความดี ภาระครูที่ผ่านมาพาใจนึก ดังขุนศึกมุ่งต่อสู้ชูศักดิ์ศรี คนสร้างชาติครูสร้างคนเป็นคนดี เปรียบหน้าที่คนแจวเรือเพื่อทางเดิน มีโรงเรียนเสมือนบ้านหลังที่สอง ทั้งสอดส่องมานานปีมิห่างเหิน เป็นผู้คิดทั้งผู้ทำนำก้าวเดิน ใครไม่เกินเดินตามครูสู่หลักชัย ให้วิชาความรู้ปูทักษะ ให้ทั้งประสบการณ์งานหลากหลาย เพื่อให้มีหลักวิชาติดตัวไป เมื่อเติบใหญ่เจริญวัยใช้วิชา ทั้งปลูกฝังระเบียบวินัยให้ลูกศิษย์ ทั้งอุทิศกายใจให้การศึกษา ศิษย์น้อยใหญ่ครูสอนให้ได้วิชา สร้างคุณค่าความเป็นคนวังวนจร ศิษย์รุ่นแล้วศิษย์รุ่นเล่าทั้งเก่าใหม่ ต่างได้ใช้หลักความรู้ที่ครูสอน มาประกอบการทำงานไม่ย่อหย่อน เป็นครรลองของชีวิตให้คิดเป็น บางครั้งดุบ้างก็มีที่ตีบ้าง เพื่อปลูกฝังสิ่งที่ดีชี้ให้เห็น ตีให้เจ็บ เจ็บแล้วจำไม่ลำเค็ญ ทำดีเป็นใครได้เห็นก็เย็นใจ จากวันนั้นถึงวันนี้ล้วนมีค่า ช่วยนำพาอนาคตให้สดใส ของเพื่อนครูร่วมอำนวยช่วยอวยชัย ส่งแรงใจให้มวลมิตรพิชิตการ ในบทบาทของชีวิตที่เป็นครู ได้เรียนรู้ทุกศาสตร์งานการศึกษา ทำหน้าที่พ่อพิมพ์ไทยให้วิชา มาเป็นผู้บริหารสถานศึกษาน่าชื่นใจ ในนามของกลุ่มสายใยบรมธาตุ ขออำนาจมหาดิลกสบสมัย ขอพระแท่นศิลาอาสน์ป้อมปราบภัย พระบรมธาตุเป็นขวัญชัยจงให้พร ขออำนาจหลวงพ่อพระประธานเท่า จงปกเกล้าคุ้มภัยในเบื้องหน้า ขออำนวยอวยชัย ขอท่านพ่อพระยาพิชัยนำชัยมา ให้ฟันฝ่าอุปสรรคพิทักษ์ชัย ขออำนวยอวยชัยด้วยธรรมะ จงประสบสุขโชควิโมกใส สุขภาพจงแข็งแรงทั้งกายใจ ดลเจริญวัยเจริญศักดิ์พิพัฒน์มงคล ให้ผอ.สุภวิทย์พิชิตฝัน ดลบันดาลทุกการกิจสำฤทธิ์ผล สายใยรักบรมธาตุพิราชพล ร่วมสร้างคนชนชาติเพื่อชาติไทย ด้วยความรักและความปรารถนาดีจากพวกเรากลุ่มสายใยรักบรมธาตุ เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีครับ
ก่อน ลาเธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็น ก่อนลาเธอจับมือกับฉันทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาก่อนจะผ่านคืนนี้